สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องแนน จะมาเล่าตำนานสอนใจในหัวข้อ ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ บทเรียนแห่งความโกรธ และความสำนึกบาป นิทานตำนาน ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตำนานนี้เป็นนิทานพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมาในภาคอีสาน โดยเฉพาะในจังหวัดยโสธร และเป็นที่มาของพระธาตุก่องข้าวน้อย ที่เป็นอนุสรณ์สถานแห่งการสำนึกบาปค่ะ เรื่องราวเริ่มต้น ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่า บักทอง อาศัยอยู่กับแม่ที่ชราแล้ว บักทองเป็นลูกชายที่ขยันขันแข็ง ออกไปไถนาทำไร่ แต่เช้ามืดทุกวัน ส่วนแม่ก็จะหุงหาอาหาร และนำข้าวไปส่งให้ลูกชายถึงกลางทุ่งนา ความหิวและความโกรธ วันหนึ่ง บักทองออกไปไถนาตามปกติ แต่ด้วยอากาศที่ร้อนจัด และความหิวโหยที่ทวีคูณเมื่อใกล้เที่ยง แต่แม่ผู้ชรากลับมาส่งก่องข้าว กระติบข้าวเหนียวขนาดเล็ก ช้ากว่าทุกวัน บักทองที่หิวจนตาลาย และโมโหที่ต้องรอคอยนาน จึงเกิดบันดาลโทสะอย่างรุนแรง เมื่อเห็นแม่เดินหอบก่องข้าวเล็กๆมาแต่ไกล เขายิ่งโกรธจัด คิดว่าแม่คงเห็นว่าเขาเป็นคนกินน้อย จึงนำข้าวมาให้เพียงแค่นิดเดียว บาปมหันต์ ด้วยความโมโหที่เข้าครอบงำไม่ยอมฟังคำอธิบายใดๆของแม่บักทอง ก็คว้าเอาแอกคานที่ใช้เทียมวัวควายมาตี เข้าที่ศีรษะของแม่จนล้มลง และแม่ก็สิ้นใจตายคาที่ ความจริงที่เจ็บปวด เมื่อบักทองหายโกรธ ก็รีบเดินไปเปิดก่องข้าวน้อยที่แม่นำมา เขาเริ่มกินข้าวเหนียวที่แม่ตั้งใจหุงมาให้ด้วยความเร่งรีบ แต่เมื่อเขากินจนอิ่มแล้ว ข้าวเหนียวในกล่องนั้นกลับยังเหลืออยู่ ตอนนั้นเองที่บักทองได้สติ เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาเห็นว่าน้อยนั้น แท้จริงแล้วมันพอดีสำหรับคนกินคนเดียว และการที่แม่มาช้าก็เพราะด้วยความชรา แต่ด้วยความโกรธและความหิวเพียงชั่ววูบทำให้เขาไม่ยับยั้งชั่งใจ จนได้ฆ่าแม่ของตนเอง ซึ่งเป็นบาปมหันต์ การสำนึกและชดใช้ บักทองเสียใจมาก ร้องไห้โฮกออดศพแม่ และสำนึกถึงความผิดที่ไม่อาจแก้ไขได้ เขาตัดสินใจสร้างธาตุก่องข้าวน้อยขึ้นมา ณ ที่ที่แม่เสียชีวิต โดยใช้ก่องข้าวเหนียวเป็นแกนกลางในการก่อสร้าง เพื่อเป็นอนุสรณ์และเครื่องเตือนใจถึงความอกตัญญูที่เขาได้ทำลงไป คติสอนใจของตำนานนี้ คือการสอนให้ทุกคนรู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ปล่อยให้ความโกรธเข้าครอบงำจนขาดสติ และเตือนให้เห็นถึงบุญคุณของพ่อแม่ว่า ควรดูแลท่านในยามที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่จะสายเกินไป จนไม่มีโอกาส แม้แต่จะขอขมาอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบเดี๋ยวหนูจะเอามาอ่านให้ฟังอีกค่ะ